ในฐานะที่เป็น ชาวเลชาวเกาะที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเหมือนกันนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเกาะจิกเนี่ยก็จะมีการจัดการแบบรวมศูนย์นะครับเป็นโรงไฟฟ้าใหญ่ปักเสาลากสายพอมาเห็นรูปแบบการจัดการแบบโซลาร์โฮมบ้านใครบ้านมันแบบเนี้ยของเกาะบุหลนดอนเนี่ยมีความรู้สึกยังไงครับ
ครับผม คือในส่วนของ เรื่องการใช้พลังงานไฟฟ้านะเกาะจิกชุมชนเกาะจิกกับภูหลวงดอนเนี่ย ดูแล้วบริบท กับ บริบทมันจะต่างกันนะทั้งในเรื่อง รายได้นะในเรื่องความเหมาะสมนะเกาะจิกเนี่ย เป็นระบบไฟฟ้าแบบไมโครกริดนะฮะแล้วก็ชาวบ้านค่อนข้างมีกำลังการจ่ายค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีกำลัง มีความต้องการใช้ไฟฟ้า นะฮะ ค่อนข้างมากพอสมควรนะ ในขณะ เดียวกันนะ ชุมชนเกาะบุหลนดอนเนี่ยเป็นลักษณะครัวเรือนขนาด ไม่ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ รายได้กับ ด้านเศรษฐกิจเนี่ย ยังอยู่ในระดับ ปานกลางนะครับอยู่ในระดับปานกลางนะฮะซึ่ง ชาวบ้าน มีความเหมาะสมนะที่ จะใช้พลังงานในลักษณะ โซลาร์โฮมนะฮะซึ่งมีความพอเพียงอยู่ในตัว ครับผม
อืมครับแล้วคิดว่า มันมีความจำเป็นขนาดไหนที่จะต้องเน้นการพึ่งตนเองเป็นหลักนะครับ
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยดูจากสภาพพื้นที่นะกับ ซึ่งเป็นชุมชนห่างไกลนะโดยเฉพาะเป็นเกาะที่อยู่กลางทะเลแล้วห่างจากฝั่งประมาณเกือบ20 กิโลเมตรนะฮะ ก็ มีความจำเป็นนะที่จะต้องเน้นกระบวนการ การพึ่งพาตัวเอง ค่อนข้างสูงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้พลังงานนะเรื่องการรวมกลุ่มนะฮะ ก็เราก็ยึดใส่หลักการของ การไว้เนื้อเชื่อใจกันเองในชุมชนนะความช่วยเหลือความเอื้ออาทรนะฮะซึ่ง ถ้าชุมชนสามารถ เดินไปในแนวทางนี้ได้นะฮะรวมถึงความพอเพียงด้วยนะผมคิดว่า ก็จะเป็นประโยชน์นะแล้วก็ชาวบ้านจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมครับ